ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรคำนวณปักหลักหน่วย 7 งวดลงใหม่นะคะ สูตรการคำนวณค่ะ ใช้หลักพันบวกหลักร้อยบวก10ล่างผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก3บวก2บวก4ค่ะ แอดมินจะคำนวณย้อนหลังให้ 6 งวดนะ สูตรการคำนวณค่ะ ใช้4บวก3บวก1หรือพันบวกร้อยบวก10ล่างนะคะ ใช้4บวก3บวก1 4บวก3ได้7 7บวก1ได้8ค่ะนำ8มาบวก8บวก3ได้11ใส่1 1บวก2ได้3 3บวก4ได้7เลขเด่น1 3 7ผลการออกรางวัลค่ะ3ตัวบนงวดนี้ออก307หลักหน่วยเข้าที่เลข7นะคะเป็นหน่วยบนนะเข้าที่เลข7นะคะแล้วก็ เข้าเด่นหลักร้อยมาด้วยนะคะที่เลข3เนาะ งวดต่อไปค่ะใช้2บวก3บวก9 2บวก3ได้5 5บวก9ได้14ค่ะนำ4มาบวก4บวก3ได้7 7บวก2ได้9 9บวก4ได้13ใส่3ค่ะเลขเด่นได้3ตัวคือ7 9 3ผลการออกรางวัลค่ะ3ตัวบนออก603หลักหน่วยบนเข้าเลข3ค่ะงวดนี้ก็เข้าถูกต้องเช่นเคยนะคะ ต่อไปใช้4บวก6บวก3 4บวก6ได้10 10บวก3ได้13นำ3มาบวก3บวก3ได้6 6บวก2ได้8 8บวก4ได้12ใส่2ค่ะเลขเด่น6 8 2ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก5 3 8ค่ะหลักหน่วยบนเข้าเลข8ต่อไป5บวก5บวก7 5บวก5ได้10 10บวก7ได้17นำ7มาบวก7บวก3ได้10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก4ได้6ค่ะเลขเด่น0 2 6ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก4 2 2งวดนี้หลักหน่วยบนเข้าเลข2นะคะเข้า10บนด้วยเพราะ2เข้าเบิ้ลนะ ต่อไป0บวก4บวก1 0บวก4ได้4 4บวก1ได้5นำ5มาบวกค่ะ5บวก3ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 0บวก4ได้4เลขเด่น804ผลการออกรางวัล3ตัวบนงวดนี้ออก270นะคะหลักหน่วยบนเข้าที่เลข0ค่ะ งวดต่อไปใช้2บวก2บวก0 2บวก2ได้4 4บวก0ได้4นำ4มาตั้งบวกด้วยเลขคงที่3 2 4 4บวก3ได้7 7บวก2ได้9 9บวก4ได้13ใส่3ค่ะเลขเด่นนะคะงวดนี้ได้4ได้7 9 3นะคะ ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก7 8 7ค่ะหลักหน่วยบนเข้าที่เลข7นะคะแล้วก็เป็นเลขหามเข้าหลักร้อยด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะมาคำนวณสูตรนี้ในงวดวันที่2พฤษภาคม 2564 เลยค่ะ ใช้ผลการออกรางวัลของงวดก่อนคือ 100787 และ2ตัวล่างออก56นะคะก็ใช้หลักพันคือเลข0บวกหลักร้อยเลข7และ10ล่างคือเลข5 0บวก7ได้7 7บวก5ได้12ค่ะ นำเลข2นะคะตัวท้ายใช้เฉพาะตัวท้ายมาบวกกับเลขคงที่3 2 4 2บวก3ได้5ค่ะ5บวก2ได้7 7บวก4ได้11ใส่1ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะจะได้เลขเด่นทั้งหมด3ตัวนะคะคือเลข5เลข7เลข1 1ใน3ตัวนี้ตัวไหนจะมาให้เห็นหรือไม่2พฤษภาคม 2564 มาลุ้นไปพร้อมกันค่ะ ใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยนะคะแล้วพบกันใหม่ เฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ